พอเพลินฮิปรีสอร์ท ฮิปสมชื่อจริงๆสำหรับรีสอร์ทน่ารักของคนอารมณ์ดี ที่ใครได้มาสัมผัสจะรู้ว่าโลกนี้ยังมีพื้นที่ความสุขอยู่อีกมากมาย แม้จะเป็นรีสอร์ทน้องใหม่ แต่โดดเด่นด้วยสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่ผสมความเป็นไทยได้อย่างลงตัว ด้วยอาคารสีขาวตัดกับฉากทุ่งหญ้าสีเขียวขจี มีให้เลือกทั้งที่พักที่เป็นหลังแบบวิลล่า หรือจะมากางเต็นท์นอนดูดาว เขาก็มีบริการให้ พอเพลินฮิปรีสอร์ท